ปฏิบัติการแก๊งแมวฮาปี 2021
ไก่อะไร ปากเหม็น ปากเหม็น งะแม่ง ตัวเหี้ยอะไรวะ กูฟ้องตำรวจนะ มองเหี้ยอะไร อยากชกไหม อุ้ย จุ๊บ เออ เดี๋ยวแตก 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 ค่อยๆลง เอ้ย
ไอ้มนุษย์มันเปลืองค่าน้ำ มนุษย์ มาปิดก่อนเร็วๆ ไอ้เหี้ย อย่าน้ำท่วม ไอ้เหี้ย เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่ ปิดน้ำเลยเหี้ย
สัตว์เสียงกู มึงทำไงเหี้ยกับเสียงกู
เอาซ้ายขวาซ้าย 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 เป็นไงอะ กูหล่อไหมครับทุกคน <laughs> หลงตัวเอง โอ้ มันติด มันติด สาม สอง หนึ่ง นี่อะไร ติด
แฮ อย่ากวน อย่ากวนกู อย่ากวนกู วิชาตัวเบา อย่ากวนกู ยังอีเตะ นี่ ออกไป ออกไป วิชาตัวเบา เฮ้ย มึงอันนั้นแหละ อันนั้นแหละ อันไหน อันไหน อันนั้นแหละ อันนี้ปะ เออ ไป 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 เร็ว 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 รีบไป รีบไป เร็ว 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 รีบไป รีบไป หาปากซอย
บอกค่ะ หนูไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคะ หนูแค่ไปหยิบของใต้ท้องรถเฉยๆเองนะคะ เงียบ อึดอะ
อำนาจไม่รู้ไม่ชี้
ของหนู อย่ายุ่งนะ ของหนู ของหนู
เขาทำอะไรวะ งาบ อ้าว ปีหนึ่งไปจะงาบเขาทำไมวะ หมั่นไส้วะ โอ้ หอมอ่ะ งาบ เออ
ปากเหม็น ปากเหม็น ไปใช้ยาสีฟันใหม่ ไม่เอา ไม่ เงี้ยว อย่าดูกู กูไม่เสน่ห์ ไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างมึงไง ไม่ชอบมึง
วิชาวัสลิน เออ วิชาวัสลิน เออ ตีลังกา 400-500 ตลบ เออ เออ นี่เลยวิชาวัสลิน เออ
กูลงบันไดไม่เป็น
มึงก็แทนที่จะช่วย แต่มึงกลับถ่ายกู ไอ้ห่า หมดหล่อ เออ กูลงเองก็ได้ เออ จะ อู้ ไข่แตก
มึงอะไรวะถ่ายเหี้ยอะไรกันไม่เคยเห็นเมานอนกันหรือไงวะ อ้าว หาไปหนึ่งดอก
อ้าวมึงทำเพื่ออะไรเด้อโอ้เหม็นตดไอ้สุด
ไอ้ด่างไอ้ด่างมึงจะทำอะไรไอ้ด่าง
ไอ้ด่างเอางับเอาทำอะไรไอ้ด่างโอ้ไอ้ด่าง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ มันไม่มีอะไรใช่ไหมเบื่อ
ผมไม่เยอะ เอฟเอาลิปติด
เอ๊ะทำไมอ่ะ เพี้ยงไปทำไมอะมึง เพี้ยงไปทำไม เพี้ยงไปทำไมฮะ ข้างนอกมีอะไรให้กูแดกมั้งวะ
ไอ้ดาวมันเฮ้ย มึง
ทำอะไรอ่ะ
พอดีพี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้
นี่เล่นกับเขาหน่อยเล่นกับเขาหน่อยนะเล่นกับเขาหน่อยนะ
เอ๊ะไอ้นก มึงนะมึง เอ๊ะอยากอีกตบแม่ง
ไอติมไหมจ๊ะ
อุ๊ยแม่จ๋า
เออแม่จ๋ามันไม่มีอะไรจริงๆนะมันไม่มีอะไร ไม่มีจริงๆไม่ได้เปิด แบบ เค็มใช้ได้เลยเนี่ย
ไม่แดกไม่แดก
ไม่แดกเดียบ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  เนี่ยแบบเค็มไอสัตว์
แม่จ๋าหนูกินไม่ได้แม่จ๋า
มันปวด
มันแบบแบบ
ฮะทำเพี้ยอะไร
ขอนมหน่อยนะ ขอนมหน่อยนะครับขอนมหน่อยนะขอขนมหน่อย นะขอขนมหน่อยนะ
โอ้มึงเคยเห็นลุงไหมเออฮะทำเพี้ยอะไรนะ เฮ้ยตาโตเออ
ไอ้หนุ่มเอ๊ะจะนอนเอื้อ
เข้าแถวเคารพธงชาติตรงหน้าระวัง เข้าแถวเคารพธงชาติไง เจ้านายเจ้านายเจ้านายเห็นผมลงไหมเนี่ยฮะผมเก่งไหมเจ้านายผมเก่งไหมถ้ามันใช่อะผมเก่งไหม ผมเก่งใช่ไหม
มันคืออะไรวะ ฮะมันคืออะไรวะ ฮะมันแปลกๆดีนะกดกดจิ้ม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 ลูกตู้ อ่ะไม่มีอะไรครับไม่มีเศรษฐกิจอะไรไม่มีอะไร ข้าคือเด็กเว้นประจำปี
เงี้ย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 
อย่านะ
เงี้
กูใช้กระดาษทิชชู่ไม่เป็น กูต้องใช้อย่างนี้แหละ
กูช่วยไหมเพื่อน กูช่วยมา กูช่วย มึงดึงลงมาอีก มา เดี๋ยวกูช่วย
กินเล็บขบใช้ได้ อือหือเล็บขบ อือหือ
อะไรน่ะ จะทำอะไร เตะอ่างเหรอ กัดแม่งเลย
อะไรของพวกมึง นอนแม่ง
ทำอะไร นอน อะไร หนูไม่ผิด
เอ้า บันใจ เอ้า ซ้ายขวา ซ้าย เอ้า ตะตึงตึง ตะตึงตึง เอ้า โย โย
มามีครับ มามี หนูอยากกินขนมครับ มามี มามี
มีขนมให้หนูกินไหม มามี มามี ตอบหนูก่อน ติ๊ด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  ดูดี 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 ดูดี
ค่าน้ำมันไม่จ่าย กูต้องมาทำอะไรนะ มึงรู้ไหม กูต้องมานั่งกบให้มึงเนี่ย ไอ้เหี้ย กูจะจมน้ำตายไหม เอาไอ้สัตว์ เข้าโฆษณา โอ้ย เหี้ย พวก